ฝันเห็นงูบนเตียง ทำนายฝันว่า จะได้เจอเนื้อคู่คนรักหรือคนพิเศษ จะมีคนนำโชคลาภมาให้ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่างูอยู่บนเตียง ทำนายฝันว่าจะได้เจอเนื้อคู่คนรักหรือคนพิเศษ จะมีคนนำลาภมาให้ เป็นคนต่างถิ่นต่างภาษาหรือเป็นคนต่างภาคก็ได้ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ให้คนช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ดูดวงด้านความรัก คนโสด ความเสน่ห์แรงในตัวคุณตอนนี้บอกได้เลยว่าฉุดไม่อยู่จริงๆ เป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคน แต่ความรักของคุณมาในรูปแบบความเห็นใจซะมากกว่า แต่ต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าเป็นความรักหรือความสงสารกันแน่ ดูดวงด้านการงานการเงิน การเงินอาจจะเข้ามือซ้ายออกมือขวา เก็บเงินไม่ได้ เริ่มมีหนี้สิน แล้วผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน มีเรื่องเดือดร้อนเรื่องเงิน ช่วงนี้ทำอะไรก็อย่าประมาทให้หนักแน่นเข้าไว้ จะได้รับการช่วยเหลือเห็นใจจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน เลขนำโชค 7 2 2 9 1 0 2 7 5 1 8 5 6 เพื่อนๆเคยฝันเห็นงูหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นงูแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปอื่นๆของช่องที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ